ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ใหม่เลยนะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ที่ในช่องนะ ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า DINGQI นะครับ นี่ DINGQI ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเจียร์นะครับ สี่ นิ้วนะครับ ชื่อรุ่นนะ เจ บี ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สเปคของเขานะครับ ตัวนี้กำลังไฟนะครับ เก้าร้อย วัตต์ แล้วก็ Max Speed นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ใช้กับใบขนาด หนึ่งร้อย มิลนะครับก็คือใบสี่นิ้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่ถือว่าสูงมากๆนะครับนะแล้วก็ผมไปดูมาเนี่ย DINGQI ก็มีผลิตภัณฑ์นะเกี่ยวกับงานเครื่องมือช่างต่างๆเต็มเลยนะครับ ทั้งตัวที่เป็นมีสายแล้วก็ไร้สาย สีสวยด้วยนะ กล่องผมชอบสีส้มแบบเนี้ย ส้มแบบสว่างๆนะครับอ่ะเปิดมามีอะไรบ้างเอาออกมาเลย คู่มือ นี่คู่มือนะครับ แล้วก็ ตัวบังใบนะครับ ตัวบังใบ ตัวถอดเปลี่ยนใบ ตัวกริปจับ แล้วก็ตัวเครื่อง นี่ สายนะครับเป็นขากลมสองขาแบบนี้ สายยาวสองเมตร นะครับ สบายๆ สวิตช์เป็นสวิตช์ท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ท้าย การจับถือโอเคมาก ไม่ใช่กลมนะครับ แต่คือโค้งโค้งบนโค้งล่างแล้วก็ด้านข้างจะเป็นตัด เพราะเวลาจับเนี่ยตรงส่วนที่เขาตัดให้มันแบนเนี่ย มันจะทำให้การจับง่ายขึ้น มันอยู่ในมือเราแล้วกระชับดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้โค้งๆแบบนี้นะครับ ให้มือเราเข้าเนี่ยกำลังดีเลยอ่าด้านบนนะครับเป็นโลหะนะตัวกระโหลกแล้วก็มีปุ่มนะครับในการถอดเปลี่ยนใบนะครับเนี่ยมีสัญลักษณ์บอกว่าใบวิ่งทางไหนนะ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะตัวนี้เท่าที่ดูมาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วได้ถึงหมื่นกว่ารอบเนี่ยถือว่าโอเคมากนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่า DINGQI จะทำได้ไหม ตรงนี้นะครับเป็นโลโก้ปั๊มนูนด้วยนะไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะใช้ได้นะ คุณภาพการผลิตโอเคมากนะครับรอยตรงรอยต่อนี่คือเนียบเลยนะครับอ่ะลองใส่ตัวบังใบดูนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังว่ามันจะใส่ใบใหญ่ๆได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนกริปนี่ก็นะตามปกติอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวลองใส่ใบดูนะครับ ใบที่ผมอยากใส่ก็คือใบ สาม เอ็ม ซึ่งใบ สาม เอ็ม เนี่ยมันจะกว้างกว่าตัวใบสี่นิ้วทั่วไปนะครับที่เขามีขาย คือใบทั่วไปเนี่ยมันจะกว้างประมาณสักหนึ่งร้อยมิล แต่ใบ สาม เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดมิลนะครับเนี่ยจะเห็นว่าใส่ได้นะ อันนี้คือดีผ่านมาตรฐานที่ผมต้องการนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยกาดใบเล็กเกินไปนะครับ ใส่ไม่ได้นะ กดปุ่มด้านหลังด้วยนะครับ ถอดเปลี่ยนไป แล้วก็ล็อกแค่ตึงมือพอนะครับปึ๊บ แค่นี้พอละ อยู่แล้ว ไปไปลองกันดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นะลองเปิดเครื่องให้ดูนะหนึ่งสองสาม แรงครับแรง <laughs> การกระชากนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเครื่องเจียแบบมีสายนะครับแรงมากแล้วนี่หมื่นกว่ารอบนะครับอันนี้เป็นเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วที่เอาตัวนี้มา test เพราะว่าข้อดีของการที่เครื่องเจียมันสามารถใส่ใบขนาดใหญ่ได้มันสามารถตัดเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วได้ง่ายๆสบายๆ แทบจะไม่ต้องลงน้ำหนักเลยนะแตะลงไปนี่มันก็จะไหลเข้าไปอะไรอยู่ล่ะคือความเร็ว หนึ่งหมื่น รอบนี่คือมันมันพาตัวเครื่องไปเองเลยนะครับนิ่มมากตัดแบบตัดนิ่มมากไม่ต้องออกแรงกดอะไรเลยนะครับโคตรดีเลยแรงจริงครับแรงจริงอันนี้ยอมผมเนี่ยจับพวกเเครื่องเจียประมาณ แปดพัน รอบ เก้าพัน รอบ หมื่น รอบเนี่ยจับมาหมดละมันก็ให้ feeling feeling ประมาณหนึ่งแต่ตัวเนี้ยแบบแล้วมันให้ความรู้สึกแบบพรวดเข้าไปเลยอะไหลเข้าไปแบบนิ่มๆเลยไม่มีแบบจุดที่เราจะต้องเพิ่มแรงดันมือหรืออะไรเงี้ยนะครับไปแบบนิ่มๆเลยนะครับเออดีวะอ่ะอันนี้เป็นเหล็กค่อยน่าจะมาสักหกหุนผมพยายามหาเหล็กที่คิดว่านะคนที่ซื้อเครื่องเจียตัวนี้ไปจะได้ใช้นะครับพวกงานก่อสร้างงานเหล็กต่างๆนะครับอ่ะลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมมองตรงนะถูกใจอ่ะของแท้นะครับของแท้เลยตัดไวมากนะครับอ่ะอันนี้เป็นเหล็กหนาประมาณหกมิลเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวผมจะเจียตรงนี้ให้ดูนะครับแล้วตัดตรงนี้ไปนะครับ เป็นไง <laughs> เร็วแทบไม่ต้องออกแรงกดไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยเชื่อมนะนี้ผมใช้กับตัวกระดาษสายซ้อนแบบนี้เป็นหลังแข็งนะครับซื้อมาง่ายๆครับมิเตอร์ร้านมิเตอร์ diy ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง นะรอยเชื่อมนะครับตรงนี้หายไปเลยนะที่ปูดๆนี่แค่กระดาษใส่ซ้อนนะแล้วแป๊บเดียวนะครับผมว่าไม่กี่วินาทีเองคือหายไปแบบจากเนินสูงๆนะครับหายไปเลยนะเรียบไปเลยอันนี้ผมลองใช้กับหินเจียนะครับซึ่งอันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะเนี่ยซื้อมานานแล้วนะครับเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะลองเอาสักครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนี้ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว นี่เห็นปูดๆตรงนี้ใช่ไหมครับ ปูดๆนี้ผมปาดให้เรียบเนี่ยใช่ไหมครับจากปูดๆปาดลงมา เห็นไหมครับเรียบไปเลยไวมากเป็นเครื่องเจียตัวหนึ่งที่ใช้กับใบอะไรก็สนุกนะครับเพราะว่าความเร็วความแรงมันเหลือเฟือมากๆนะครับทำงานได้ไวแบบไวโคตรๆเลยนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องเจีย DINGQI ตัวนี้นะครับผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเอาตัวนี้มาให้ผมรีวิวก่อนเป็นตัวแรกเลยผมรู้ละตัวนี้นะครับถูกนะราคาไม่แพงนะครับราคาคือเหมือนเครื่องเจียทั่วไปเลยมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย อะไรแค่นี้นะครับแต่ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยเกินความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบนี่ให้ความแตกต่างในความรู้สึกกับผมมากๆนะครับผมก็จับมาหลายตัวนะรู้สึกได้เลยว่ามันนิ่มแล้วก็มันกินชิ้นงานได้ไวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขัดด้วยตัวกระดาษทรายซ้อนนะหรือว่าจะเป็นตัวหินเจียแบบนี้แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบเนี่ยเรากดเข้าไปในชิ้นงานอย่างเช่นเนี่ยตอนที่ผมเจียไอ้ตัวเนี้ยนะครับข้อดีคือรอบไม่ตกด้วยนะครับสามารถกดลงไปนะให้มันกินตัวเหล็กตัวอะไรได้แบบไวมากๆนะครับเออนี่ประทับใจจริงๆแล้วก็ผมไม่คิดว่ามันจะมากับเครื่องเจียที่แบบราคาไม่ได้แพงแบบนี้นะครับดีไซน์ไม่ได้หวือหวาอะไรนะสวิตช์ท้ายธรรมดาแต่พอตัดเข้าไปจริงๆนะโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับตัดดีมากๆนะสำหรับ DINGQI ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีกี่รุ่นนะแต่รุ่นนี้คือตัว เก้าร้อย วัตต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับถ้าจะซื้อก็ดูดีๆเจ๋งมากนะแล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะถือว่าเป็นราคาถูกเลยนะครับแล้วก็ได้ความแรงความเร็วขนาดนี้นะครับต้องลองครับอันนี้ผมบอกเลยต้องลองอ่ะใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะส่วน YouTube นะครับดูที่มุมซ้ายล่างนี้นะครับผมแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับเข้าไปซื้อได้เลยสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะ เร็วแรงจริงครับอันนี้แตกต่างแบบ เห็นได้ชัดมากนะครับอยากให้ลองมากๆเลยไปแล้วครับบ๊ายบาย